โอเคอีเกรียน โอ้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ย ลุงหวัดดีครับ เอาอะไรกันหนู ลุงวันนี้มีอะไรมาขายบ้างครับเนี่ย ทุกอย่าง โอเค ลุงนี่อะไรเนี่ยไอซ์แลนด์เนี่ย Dead Island เหรออ๋อนี่คือแผนที่ในเกม Dead Island อ่ะหลานรู้จักว่าเอาว่าเอาว่าเอาว่าแวนแวนแวนเห็นกันเหรอ โอ้สลับปืนอะไรครับเนี่ยโอ้ย ลุงนี่มันน้ำแฟนต้านี่ทำไมผมซื้อไม่ได้อะอยากได้นะลุงกูจะแดกเอาไป ใช้ดียี่สิบบาทนะจ๊ะ โอเคลุงนี่ลุงรู้จักเฮียฮอป่ะรู้จักครับ ลุงชอบเพลงนี้ไหมให้เขาหน่อยเนี่ย เฮียฮออยู่เนี่ย ไม่เอา ไม่เอาดีกว่าเอาลุงเนี่ยเอ้ผมมีเพลงให้ฟังด้วยฟังเปล่าครับเอาเปล่าเอาเปล่าโอ
มาเดินบินอยู่วันนั้น
เค โอ้ย ตึงตึงตึง เฮ้ยเนี่ยลุงเพลงที่ผมจะให้ลุงฟังอ่ะโคตรชอบเลยลุงฟังดูนะครับฮ่าฮ่าฮ่า ตึง เป็นคำ
อาตมาเดินบินอยู่วันนั้น
มาเดิน
เดี๋ยวญาติโยมมากันตั้งมากมาย
อยู่วันนั้น แล้วญาติโยมมากันตั้งมากมาย
มีพะโล้ และแกงไก่ โยมใส่ไม้ชัน
โยมใส่
ให้ไปไหน ก็ไป
ให้ไปไหนก็ไป
ให้โยมใส่ซองเข้ามาและกาตา
โยมใส่ซองเข้ามาแล้วกัน
นำไว้ขอจะพอย
ยโยโยโย
คำจะขอเอาปัจจัยเหล่านั้น
หมวดเฮ้ย ไม่เนิน
ดูแล
เนี่ยเนี่ยลุงพอเปล่าแบบเนี้ยอยากที่เคยเดิน
ก็ไม่ไหว ใส่แบนกันไป ก็ดีเต สาวัสและฝรั่งเศส
ก็ขี่เจ็ตขึ้นไป เลยมาแล้วก็นอนกอด คือกับอากาศ
ที่สดใส
ดินไม่เล่น ไป ดูดู ฉันไม่เคย
รับไม่เคยรู้ ว่าลูกนี้มันมาได้ไง ยังไม่เคยได้ ไง ดู
จังหวะปิดไฟ
โอ้ย
เสือกใส่วิกผม กันฉัน
อะไรอะไรอะไร
ต่อจากนี้ไปจนนิพพาน
นี่มันมาได้ไงอ่ะ
ทุกทุกวัน อยู่กุฏิบนคอนโด
เอาโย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  ดึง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 
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่ารูปนี้มันมาได้ไง ทุกทุกทีจังหวัดปิดไฟ หรือว่าโยมเสือกใส่วิกผม กันฉันบอกไปแล้วต่อจากนี้ไปจนนิพพานฉันจะขอเป็นเณรเท่านั้น ทุกทุกวัน อยู่กุฏิบนคอนโด โอ้เย่
ลุงผมอยากได้รถคันเนี้ยลุงมีขายปะครับ ไม่มีอ่ะ น่าไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกว่ามึงมีทุกอย่างในสัตว์ ลุงแม่งหลอกลวงประชาชน เราไม่ไหวกับลุงมาก ลุงหลอกลวงประชาชน ลุง ลุงอย่าเพิ่ง ลุง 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 ลุงลุงรู้จักเพลงนี้เปล่า ลุง ไหนรู้จักเพลงนี้ไหมครับ Daddy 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 ดุม เฮ้ย ใครฆ่าลุง No ลุงแล้วผมจะใช้อะไรอ่ะโอ้ลุง ลุงตายห่าแล้วไอ้สัส เฮ้ยลุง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 แม่งอุ้ยลุงอุ้ยลุงแม่งตาย ลุง ลุงไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมฌาปนกิจศพให้ เรียบร้อย ลุงผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ ลุงลุงลุง ลุง โอ้ ไม่